สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูเบียร์ในห้องเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์กันอีกแล้วค่ะ เมื่อวานเราเรียนเรื่องการลบโดยการเปรียบเทียบใช่ไหมคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องนี้กันต่อค่ะเด็กๆ อ่า เรามาเรียนเรื่องการลบด้วยการเปรียบเทียบกันต่อดีกว่าค่ะเด็กๆ โดยจุดประสงค์ของเรื่องนี้นั่นก็คือ นักเรียนสามารถหาผลลบในประโยคสัญลักษณ์การลบของจำนวนนับไม่เกินสิบและศูนย์ได้โดยการเปรียบเทียบค่ะเด็กๆ อ่ะ เดี๋ยวครูเบียร์จะทบทวนเรื่องนี้ให้เด็กๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทบทวนกันดีกว่าค่ะ
การเปรียบเทียบกับครูเบียร์กันดีกว่าค่ะ อ่า เรามาดูนะคะ มีกระต่ายเด็กๆนับกระต่าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เต่าล่ะคะ หนึ่ง สอง สาม เราก็จะเปรียบเทียบได้ว่า ห้า มากกว่า สาม อยู่ สอง นั่นเองค่ะ ก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า ห้า ลบ สาม เท่ากับ สอง ค่ะ หรือเราอาจจะพูดได้ว่า สาม น้อยกว่า ห้า อยู่ สอง เราก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า ห้า ลบ สาม เท่ากับ สอง ค่ะ เรามาทบทวนการลบโดยการเปรียบเทียบกันต่อค่ะ อ่า เด็กๆเห็นภาพนกใช่ไหมคะ นับจำนวนนกก่อน หนึ่ง สอง ผึ้งล่ะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า เราก็จะเปรียบเทียบได้ว่า สอง น้อยกว่า หก อยู่ สี่ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า หก ลบ สอง เท่ากับ สี่ หรือเราจะพูดได้ว่า หก มากกว่า สอง อยู่ สี่ ก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า หก ลบ สอง เท่ากับ สี่ นั่นเองค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องการลบโดยการเปรียบเทียบนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนว่ามากกว่ากันหรือน้อยกว่ากันเท่าไรทำได้โดยการลบ โดยจำนวนที่มากกว่าเป็นตัวตั้งค่ะ จำนวนที่น้อยกว่าเป็นตัวลบ อ่ะ อย่างเช่น เด็กๆดูในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ เก้า มากกว่า สี่ อยู่ ห้า หรือเราจะเปรียบเทียบได้ว่า สี่ น้อยกว่า เก้า อยู่ ห้า แต่เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า ตัวที่มากที่สุดเป็นตัวตั้ง ตัวมากเป็นตัวตั้งนะคะ เก้า ลบ สี่ เท่ากับ ห้า นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ
เราได้ทบทวนกันไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ก็ถึงเวลาที่เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ เด็กๆอาจจะบอกว่าแบบฝึกหัดทำไมเยอะจัง เด็กๆคะไม่เยอะเลย เราฝึกกันบ่อยๆ เราจะได้เก่งนะคะ ขอให้ตั้งใจฝึกกันนะคะ อ่ะ อย่างวันนี้ หน้าแรกที่เราจะทำเลยนั่นก็คือแบบฝึกหัดหน้าแปดค่ะ คำชี้แจงที่ สามจุดสองจุดสาม นะคะ เติมตัวเลขลงในช่องว่าง และเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ค่ะ เหมือนเดิมเลย ครูเบียร์จะให้เวลาเด็กๆทำ และครูเบียร์จะมาเฉลยนะคะ เด็กๆจะได้รู้ว่าสิ่งที่ตนเองทำเนี่ยถูกต้องหรือไม่ อ่า มันก็เป็นความท้าทายใช่ไหมคะ เราก็มาท้าทายกันดีกว่าว่าครูเบียร์ให้เวลาแล้ว เราจะทำทันไหม และเราจะทำถูกต้องไหม แต่ถ้าใครยังทำไม่ทันก็ไม่เป็นไรค่ะ ทำจนเสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูเฉลยนะคะ ซื่อสัตย์นะคะเด็กๆ อ่า ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ ครูเบียร์ให้เวลาหนึ่งนาที เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ
ขยับมาเฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่แปดแล้วนะคะ ข้อที่หนึ่ง เด็กๆเห็นรูปแครอทใช่ไหมคะ กับ องุ่น เราจะเติมตัวเลขลงในช่องว่าง นั่นก็คือ หก มากกว่าสองอยู่ สี่ หรือเราจะเขียนได้ว่า สอง น้อยกว่า หก อยู่ สี่ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้คือ หก ลบ สอง เท่ากับ สี่ ค่ะเด็กๆ ต่อมาข้อที่สองนะคะ เป็นไอศกรีมโคนกับไอศกรีมแท่งใช่ไหมคะ อ่ะ เราจะเปรียบเทียบได้ว่า เก้า มากกว่า เจ็ด อยู่ สอง หรือ เจ็ด น้อยกว่า เก้า อยู่ สอง ซึ่งเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า เก้า ลบ เจ็ด เท่ากับ สอง ค่ะ เพราะว่าตัวตั้งจะเป็นตัวที่มากกว่านั่นเอง
อ่าต่อมานะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้าเก้าค่ะ ซึ่งแบบฝึกหัดหน้าเก้าจะทำเหมือนหน้าแปดเลย นั่นคือเติมตัวเลขลงในช่องว่าง แล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ครูเบียร์ให้เวลา หนึ่ง นาทีเหมือนเดิมนะคะ และจะกลับมาเฉลยค่ะ อ่าไปทำกันเลยค่ะ ตั้งใจทำนะคะเด็กๆ
อ่าเรามาเฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่เก้ากันบ้างค่ะ อ่าข้อที่สามนะคะ เด็กๆเห็นหมู สิบตัว ฮิปโป สี่ตัว เราจะเปรียบเทียบได้ว่า สิบ มากกว่า สี่ อยู่ หก หรือ สี่ น้อยกว่า สิบ อยู่ หก ซึ่งเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า อ่า เด็กๆเลขอะไรมากกว่า สิบ ใช่ไหมคะ สิบ จะต้องเป็นตัวตั้ง สิบ ลบ สี่ เท่ากับ หก นั่นเองค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เด็กๆเห็นรูปยูนิคอร์น อ่า กับรูปหมีใช่ไหมคะ เรามาเปรียบเทียบกัน ห้า มากกว่า สี่ อยู่ เท่าไหร่คะ หนึ่ง หรือ สี่ น้อยกว่า ห้า อยู่ หนึ่ง เราก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า ห้า ลบ สี่ เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ เด็กๆเห็นรูปภาพใช่ไหมคะ รูปภาพหน้าระบายสีมากเลย เด็กๆก็ระบายสีด้วยนะคะ จะได้เพิ่มสีสันให้กับผลงานของเราค่ะ
อ่ะฟังเฉลยหน้าเก้าไปแล้ว เราก็มาทำแบบฝึกหัดหน้าสิบกันต่อค่ะ โดยแบบฝึกหัดหน้าสิบนะคะ คำชี้แจง สามจุดสองจุดสี่ ค่ะ เติมตัวเลขในช่องว่าง และก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะ อ่า หน้านี้ขอให้เด็กๆตั้งใจทำนะคะ ดูตัวเลขดีๆ ครูเบียร์ให้เวลา หนึ่ง นาทีค่ะ แต่ถ้าใครยังทำไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะ ทำให้ครบก่อนนะคะเด็กๆ เดี๋ยวค่อยมาดูเฉลย เด็กๆต้องมีความซื่อสัตย์นะคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้ว ไปทำกันเลยค่ะ
อ่าเรามาเฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่สิบกันค่ะ เราจะมีข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบสองนะคะ ครูเบย์จะเริ่มจากทางฝั่งซ้ายก่อนนะคะ เจ็ดมากกว่าห้าอยู่ สอง ข้อที่สอง สามน้อยกว่าแปดอยู่ ห้า เก่งมากค่ะ ข้อที่สาม หกมากกว่าสองอยู่ สี่ ข้อที่สี่แล้วนะเด็กๆดูด้วยนะคะ ข้อที่สี่ ห้ามากกว่าหนึ่งอยู่ สี่ข้อที่ห้า เจ็ด มากกว่าหกอยู่ หนึ่ง ข้อที่หกแล้วนะคะ สอง น้อยกว่าสี่อยู่เท่าไหร่คะเด็กๆ อยู่สองนั่นเอง ข้อที่เจ็ด สิบ มากกว่าหกอยู่ สี่ ข้อที่แปด แปด มากกว่าสี่อยู่ สี่นั่นเองค่ะ ข้อที่เก้า หก น้อยกว่าแปดอยู่ สอง ข้อที่สิบ สาม น้อยกว่าเก้าอยู่ หก ข้อสิบเอ็ดนะคะ เจ็ด มากกว่าสี่อยู่ เท่าไหร่คะ สาม และข้อสุดท้าย สิบสอง นะคะ หก น้อยกว่าสิบอยู่ สี่ นั่นเอง อ่า เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง เริ่มใหม่นะ เก้า มากกว่าเจ็ดอยู่ สอง เด็กๆดูตัวเฉลยครูเบย์จะเป็นสีแดงนะคะ สอง เนาะ ข้อที่สองนะ หก น้อยกว่าเก้าอยู่ สาม ข้อที่สามแล้วนะเด็กๆ สอง น้อยกว่าแปดอยู่ หก ข้อที่สี่ สิบ มากกว่าห้าอยู่ ห้า ข้อที่ห้า ห้า น้อยกว่าเจ็ดอยู่ สอง ข้อที่หก บางคนบอกว่า โอ้โห ตัวเลขดูจนตาลายเลยใช่ไหมคะ ดูฟังเลขข้อที่ครูเบย์บอก แล้วก็ดูตามนะลูกนะ ข้อที่หก เจ็ด มากกว่าสองอยู่ ห้า ข้อที่เจ็ด สิบ มากกว่าสองอยู่ แปด ข้อที่แปด แปด มากกว่าสามอยู่ ห้า ข้อที่เก้า หก น้อยกว่าเก้าอยู่ สาม ข้อที่สิบ สี่ น้อยกว่าสิบอยู่ หก สิบเอ็ดแล้วนะคะ เจ็ด น้อยกว่าเก้าอยู่ สอง และข้อสุดท้ายข้อที่สิบสอง หก มากกว่าสามอยู่ สาม นั่นเอง วันนี้เราได้ทำแบบฝึกหัดทั้งหมดสามหน้าเลยนะคะ อ่า วันนี้ครูเบย์ก็ขอตัวไปก่อนเหมือนเดิมเลย แล้วพบกับครูเบย์ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ